ก็อร่อยไหมลูกโอ้ย ส้มตำ วันนี้มีส้มตำ มีหน่อไม้ต้มมีผัก มีน้ำพริกปลาทู หมูยอทอดเนื้อหมู กินไหม กินไหม อร่อยไหมพอดหมูยออร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ อืม อร่อยเลย อืม กินบาโทรศัพท์ให้น้อง อร่อยอร่อย อร่อยมากๆเลย กินมากินเร็วอร่อย
ช่วยเหรอเธอขอความช่วยเหลือ
อ้าว
ช่วยเธอกันเถอะ
อืม อืมอยู่ด้วย
ฉันจัดการเอง
อืม อืม อร่อยอร่อย อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ พออร่อยไหมครับ
เขาไม่ช่วยหรอกทำไม
อร่อยไหมครับ เออ อืม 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 อร่อยไหมครับ อืม นะเยี่ยม เยี่ยม อร่อยเยี่ยม อร่อยเยี่ยม อ่ะ โอ้เก่งอ่า
อืมโชคดีที่กุญแจยังอยู่นี่
อืม
โอ้กุญแจ
ช็อปชัวร์กับจอยที่ เจ ดี Central
อร่อยนะ
แท้ชัวร์ ครบชัวร์ ได้ก่อนใครชัวร์ ช็อปออนไลน์กับ เจ ดี Central จอยชัวร์ตัวจริง
มากเลย อืม อืม
อ่ะ
หมู
ซื้อมาเท่าไหร่แล้ว งั้นเราขอกระเป๋าขนมอันนี้แล้วก็โคมไฟด้วยได้ป่ะได้ป่ะ
อืม
คิดหนักเรื่องช็อปขนาดเนี้ยลาละ
อืม
ลาไปไหนอ่ะ ลาซาด้า
อร่อยอร่อย
บอกลาการคิดหนัก บอกลาซาด้า
ต้องถ่ายกี่นาทีสามนาทีเหรอ
ไม่กี่นาทีก็ได้
ไม่ได้นาน มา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 กินข้าวนำกันแซ่บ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  ข้าวนำกันเลยพี่น้อง
นายดูคุณแม็กซ์ไว้ ฉันจะเอากุญแจ
น้ำพริกปลาทูต้มหน่อไม้ ปลาทูเลิศรส
จบแล้วนะ